สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเทคนิคการดูพระมาแนะนำนะผมองค์นี้ที่ผมถืออยู่นะครับคือรูปหล่อจะนำวัดดอนศาลารุ่นแรกนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผมมีการจัดสร้างทั้งหมดสามเนื้อนะครับองค์ที่ผมถืออยู่คือเนื้อนวะโลหะนะครับผมโดยมีการจัดสร้างเนื้อเงินและเนื้อทองคำด้วยนะครับเทคนิคการดูนะผมก็จะใช้เทคนิคการดูเหมือนเหมือนกันนะครับอาจจะมีแตกต่างกันบ้างในแต่ละเนื้อนะครับผมวันนี้เนื้อนวะโลหะเดี๋ยวไปดูว่าผมว่าวิธีการดูจะเป็นยังไงนะครับดูคลิปนี้จบดูเป็นแน่นอนครับพี่ๆอย่างแรกนะผมสังเกตความคมก่อนเลยนะครับรูปหล่อจะนำเนี่ยจะเป็นการหล่อเหวี่ยงนะครับพี่ๆไม่ใช่การหล่อโบราณนะครับการหล่อเหวี่ยงเนี่ยความคมชัดเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับจะแตกต่างกับการหล่อโบราณนะครับการหล่อโบราณเนี่ยอาจจะมีการหล่อไม่ชัดหล่อไม่ติดหล่อไม่เต็มบ้างนะครับแต่การหล่อเหวี่ยงเนี่ย ส่วนใหญ่นะผมจะหล่อเต็มและหล่อสวยด้วยนะครับอย่างแรกนะผมดูก่อนเลยนะครับในเม็ดตานะครับพี่ๆ ในเม็ดตานะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ นี่เห็นไหมครับผมเม็ดตานะครับจะคมชัดใบหน้าเนี่ยเห็นไหมครับผมจดจำไม่ดีนะครับองค์นี้นะผมตรงคิ้วกับจมูกนะครับเป็นรอยแทงตะไบมาสมัยก่อนนะครับผมตอนเก็บงานนะครับแล้วฉลับไปโดนหน้านะครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดูพระแท้นะครับผมนี่เม็ดตานะครับผมใบหน้านะครับดูนะครับผมนี่บริเวณศีรษะนะครับเส้นเลือด เส้นหน้าผากนะผมด้านนี้ก็มีนะครับเห็นไหมครับเส้นเลือดนะครับผมเครานะครับนี่ดูนะผมด้านข้างก็จะเป็นเครานะครับ ริมฝีปากชัดเจนจมูกชัดเจนนะครับผม ต่อมาครับผมนี่ดูนะครับร่องจีวรคมชัดเห็นไหมครับการหล่อเหวี่ยงนี่ดูว่าผมเนื้อนวะโลหะนะครับดูง่ายๆเลยนะครับความคมชัดเนี่ยต่อมาครับผมดูนะครับเล็บตรงนี้ครับผมนิ้วโป้งเห็นไหมครับอ่าตรงนี้เห็นไหมนิ้วโป้งเนี่ยความคมชัดนะครับเห็นเป็นเล็บเลยนะครับนิ้วเท้าก็เช่นกันนะผมดูนะครับการหล่อเหวี่ยงนะครับความคมชัดเนี่ยชัดมากนะครับต่อมาครับผมด้านล่างนะครับจะมีคำว่าชินวโรชินวโรคือฉายาของพระอาจารย์นำนะครับความคมชัดตรงนี้ก็จำเป็นเช่นกันนะผมในการดูนะครับและดูตรงฐานนะครับเห็นไหมครับเรียบตรงเป็นไม้บรรทัดเลยนะผมจะไม่มีการบิดการเบี้ยวนะครับจะไม่มีแหว่งนะผมเห็นไหมนี่และนะครับผมองค์นี้นะครับมีคราบเบ้านะผมช่วยพิจารณาได้ง่ายเลยนะครับแต่องค์ที่ไม่มีคราบเบ้าเนี่ยก็แท้เหมือนกันนะครับไม่ไม่ใช่จะไม่แท้นะแต่องค์ที่มีคราบเบ้าเนี่ยจะดูง่ายขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับต่อมาดูยันบริเวณนี้ครับผมเห็นไหมครับ นี่ตรงฐานในยันเนี่ยจะคมชัดทุกตัวเลยนะครับอาจจะมีบางองค์นะผมที่มีเนื้อเกินเข้ามาในยันบ้างนะครับแต่เราดูธรรมชาตินะผมการหล่อความคมนะครับนี่แบบนี้ดูง่ายๆเลยนะผมด้านข้างครับความคมชัดเห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับผมคมมากนะครับคมมากๆเลย บริเวณนี้ก็คมเห็นไหมครับเป็นริ้วเป็นริ้วเลยนะครับต่อมาก็ผมดูโค้ดนะครับด้านหลังจะมีโค้ดตอกอยู่หนึ่งตัวนะผมตรงนี้นะครับคือโค้ดตอกนะครับพี่ๆเห็นไหมองค์นี้สวยมากนะครับโค้ดเนี่ยยังแดงๆเลยนะผมเป็นการตอกนะครับตอกในจะเห็นเนื้อในเลยเห็นไหมครับ อ่าเป็นการตอกมือนะบางองค์อาจจะมีตอกไม่เต็มบ้างตอกแหว่งบ้างนะครับแต่ความคมชัดของโค้ดตอกจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆอ่าองค์ไหนสวยๆจะเห็นแดงๆด้านในเหมือนองค์นี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะผมดูโดยรวมนะครับต่อมาครับผมนี่พลิกด้านใต้นะครับ ด้านใต้นี่ รอยตะไบเห็นไหมครับผม อ่ารอยตะไบแบบนี้เลยนะครับเทคนิคการดู การตะไบเนี่ยจะไม่ใช่ว่าขึ้นอย่างเดียวนะผมแทงมาด้านข้างก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะขึ้นอย่างเดียวไม่ให้เราจดจำว่าเอ้ยของแท้จะแทงขึ้นอย่างเดียวนะผมไม่จำเป็นนะครับแทงออกข้างก็ได้นะผมหรือแทงฉลับแบบไหนก็ได้นะครับแต่นะผมนี่ดูลักษณะนะครับรอยตะไบเบอร์ตะไบเนี่ยดูให้ดีนะครับและดูบริเวณตรงนี้นะผมเห็นไหมครับ จะมีลักษณะคล้ายๆรอยขูดนะผมโดนขูดนะครับแบบนี้นะแต่นะผมไม่ใช่จะอยู่แค่ตำแหน่งนี้นะครับอาจจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะผมแต่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้านะที่ผมเจอมาพระแท้เนี่ยจะมีทุกองค์นะครับรอยขูดนะครับผมและสังเกตนะครับพระสวยๆเนี่ยเห็นไหม พวกแดงๆพวกนี้นะผมพระสวยๆพระที่เก็บดีๆไม่ค่อยโดนอากาศเนี่ยเนื้อนวโลหะนะครับจะมีความแดงแบบนี้อมส้มนะครับอ่าคล้ายๆนาคนะครับผมตรงนี้นะครับช่วยพิจารณาได้เช่นกันนะผมพระแท้เนี่ยหากสวยๆเนี่ยจะเห็นแบบนี้ชัดๆเลยนะครับต่อมาครับผมนี่ตรงนี้ฝาอุดนะครับองค์นี้เป็นอุดเงินนะครับผมส่วนเนื้อนวะเนี่ยผมเคยเห็นอุดทองคำด้วยนะครับแต่พบเจอได้น้อยนะผมอุดทองคำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุดเงินซะเยอะนะครับอ่านี่ครับผมเห็นไหม เขาจะแทงตะไบก่อนนะครับแล้วก็ทำการนะผมเจาะเห็นไหมครับคราบปลิ้นนี่เห็นไหมขึ้นมาบางองค์มีเยอะบางองค์มีน้อยนะครับ เหมือนองค์นี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ดูง่ายขึ้นไปอีกนะครับผมและนะครับดูในฝาอุดนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพลิกให้ดูชัดๆนะครับผมในฝาอุดนะครับก็จะมีคำว่าชินวโรนะครับผมแบบนี้นะครับฝาอุดก็จะเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับนี่เรียบร้อยนะครับไม่มีขาดไม่มีเบี้ยวนะครับผมและนะครับสังเกตให้ดีนะคำว่าชินวโรเนี่ยจะคมชัดเปรี้ยเลยนะครับและพื้นนะครับผมของตัวอุดนะครับนี่จะมีลักษณะนะครับผมคล้ายๆเป็นเส้นเสี้ยนบางๆนะครับและนะครับผมลักษณะเด่นนะครับคือจะมีคล้ายๆเม็ดทรายเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ของแท้เนี่ยจะคมชัดคล้ายๆเม็ดทรายนะผมแบบนี้นะครับของแท้เนี่ยเป็นทุกองค์เลยนะ เป็นทุกองค์เลยนะครับส่วนจะเป็นเห็นชัดเห็นไม่ชัดเนี่ยอยู่ที่ความสวยนะครับแต่ของแท้จะเป็นทุกองค์นะครับของเก๊เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะที่จะเป็นเม็ดทรายแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราไปเจอองค์ที่ว่าด้านใต้เป็นเม็ดทรายเราไม่ดูอย่างอื่นเลยนะครับไม่ใช่นะเราต้องดูองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยนะผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปหล่อจะนำวัดดอนศาลาผมว่าเทคนิคการดูเนี่ยมันไม่ไม่เยอะนะครับเราจดจำหลายๆจุดนะครับผมอ่าจดจำเหมือนที่ผมบอกไปนะครับดูคร่าวๆนะครับแล้วก็ดูฟอร์มดูหน้าตาดูลักษณะเป็นหลักนะผมความคมชัดนะครับพระแท้เนี่ยผมย้ำเสมอนะผมความคมชัดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับยิ่งพระหล่อเวียงแบบนี้นะผมความคมชัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอ่าโดยเนื้อนวะโลหะนะผมมีราคาเล่นหานะครับหากเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยก็ว่าที่หลักพันปลายถึงหลักหมื่นนะผมส่วนบล็อกนิยมนะครับก็ว่าหลักหมื่นขึ้นไปนะครับเนื้อเงินเนี่ยถ้าเกิดท่านใดมีนะครับผมยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับเนื้อทองคำเนี่ยผมยินดีรับเช่าหลักหลายๆแสนถึงล้านนะครับผมส่งภาพมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที เอ ดี เอ็ม เอ็น นะครับถ้าเกิดใครอยากได้คลิปสาระความรู้เกี่ยวกับพระพัทลุงและพระภาคใต้นะผมฝากกดติดตามช่อง YouTube โยเมืองลุงไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะนำพระอะไรมาให้ชม เดี๋ยวรอชมมันได้เลยครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับ ไลฟ์สดนะครับผมทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมจะไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้ทางเพจ Facebook โยเมืองลุง FC นะผมเข้าไปกดติดตามมันได้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ